Hi วันนี้มาพบกันในช่อง Khwankhao jub ก็เป็นคลิปที่จะมาบอกข่าวดีกับทุกคนนะคะ เพราะว่าวันนี้เราได้ติดเภสัชแล้ว ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอบคุณทุกๆคนที่คอยเป็นกำลังใจให้เรานะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่มหาลัยดัง แต่ว่าเป็นความฝันที่เราสามารถแตะถึงแล้วนะคะ แต่เราจะได้มีโอกาสที่จะได้ไปต่อไหม ก็ต้องคอยดูกันอีกทีนะคะ ซึ่งวันนี้เราแค่จะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ร่วมแสดงความยินดีด้วยกันคือ เราติดคณะที่เราหวังได้แล้วนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะเกิดการหกล้มกลิ้งคลุกคลานมาขนาดไหน แต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็พยายามเพื่อที่จะถึงฝันของเราจริงๆให้ได้แล้วนะคะ ตื้นตันรู้สึกดีใจ แต่อีกใจหนึ่งก็รู้สึกว่าเราจะต้องปล่อยมันไปให้เป็นแค่ความฝันหรือเปล่า อันนี้ก็อยู่คนละ part กันนะคะ part แรกคือเราจะมาดีใจก่อน แล้ว part หลังเดี๋ยวเราก็จะมาเสียใจนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะได้เรียนไหม แต่ว่าที่แน่ๆคือเราสามารถติดได้ตามฝันของเราแล้ว ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่ สิบสาม นะคะ สิบสาม พฤษภา ก็เป็นวันก่อนวันเกิดเราอ๋อตอนนี้เราอัดเป็นเวลาเที่ยงคืนห้านาทีนะคะ เวลาไทยเนาะ ก็ตอนนี้ที่อัดคลิปอยู่จะเป็นวันที่ สิบสี่ พฤษภานะคะ ซึ่งพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันเกิดเรานะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเทวดาประจำตัว หรือว่าขอบคุณบุญกุศล หรืออะไรที่เคยทำมา หรือคนที่คอยช่วยเหลือจากสิ่งที่มองไม่เห็นหรืออะไรก็ช่าง ที่ให้ความฝันหนู ให้คณะในฝันหนูก่อนถึงวันเกิด ขอบคุณค่ะ และสำหรับคลิปแนวทางในการเข้ามหาลัยของเรารอบนี้นะคะ เราขอแบ่งไปไว้อีก part หนึ่งเพื่อที่จะให้ทุกคนแยกไปดูได้อย่างง่ายๆ แล้วก็ไม่ต้องเอามาปนกันนะคะทุกคน ซึ่งตอนนี้ขวัญยังไม่ได้เรียบเรียงหรือว่ารวบรวมสิ่งที่ผ่านมาเลย เดี๋ยวไว้ขวัญทำไกด์หรือว่าอะไรแผนผังอะไรพวกนี้เสร็จ เดี๋ยวขวัญจะถ่ายคลิปแล้วก็ลงแนะนำให้ทุกคนอีกทีนึงนะคะ ซึ่งไม่ว่าทุกคนจะสนใจหรือไม่สนใจอะไรยังไงก็ฝากคลิปนั้นไว้ให้ทุกคนได้เพิ่มเติมความรู้นิดหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ